ว้าว
สวัสดีครับ
เออลา ลาลาลิมาเยอะว่ะเอาปะ
เฮ้ยอันนี้พี่บ๊อบป่ะครับสวัสดีพี่บ๊อบสวัสดีครับ
ครับ ว่าไงครับน้องตั้ม
อ๋อผม
ว่าไงครับ
ไม่มีอะไรครับขี่ผ่านไปเรื่อยครับพี่
น้องตั้มอินเดียว่าไงครับเรียก LK มีอะไรหรือเปล่าครับ มีอะไรมีอะไรให้รับใช้หรือเปล่าครับ
ฮะ ใครเรียกครับพี่
เอาเห็นน้องบอกโพสต์ทวิต
ใครโทรครับ
มีมีอะไรพี่รับใช้หรือเปล่าเห็นว่า
ไม่มีผมไม่ได้โพสพี่
อันดับหนึ่งเมืองเมืองดาวมามาหาได้ไง
ไม่ใช่ ไม่ใช่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยสวัสดีครับพี่บ๊อบ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้
เอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
ดัมเบิลเฮดลองโอเคเสมอครับพี่
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยตามถ่อมตัวไป
ใช่ไหมแกแกเป็นไงบ้าง
เย็ด
สบายดีขุดหมึก
เย็ดแม่เข้ามาแก๊งเป็นไงบ้างไอ้เหี้ยไอ้สัตว์รุ่นใหญ่จริงเลยว่ะมึงอะ
สบายดีครับพี่พี่เทวครับ
มาช่วยฟ้ามาช่วยฟ้า
พี่พี่บ๊อบครับพี่บ๊อบ
ครับผม
ครับ
แก๊งเป็นไงบ้างครับพี่
เอา
คำถามเดียวกันเลย
กำลังเรื่อยๆครับเรื่อยๆครับเอ้ยเทลหวัดดีดิรออะไรอ่ะ
อันนี้อันนี้พี่พี่ตั้ม DMH หรือเปล่าครับ
อ๋อนี่ใช่พี่เทลเคโอดีป่ะครับสวัสดีครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่พี่ตั้มสวัสดีครับพี่
เฮ้ย
โอ้ย
ดีดีเทลน้องไอ้อันดับหนึ่งสตาร์มาเยือนไอ้เหี้ย
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
โอ้ยไม่ไม่ใช่อันดับหนึ่งพี่แพ้อะไรรักอยู่เลยครับ
ไว้รักเขาแค่แวะเฉยๆครับตัวจริงมันก็คุณอยู่ดี
อืม
คุณจะถ่อมตัวทำไมนะครับตั้ม
แล้วแล้วที่นี่ใครเป็นที่หนึ่งอะครับพี่
M M K K M K K ครับ
เอฟ เอฟ เค
M K K
เอฟเค
ใช่ใช่เหรอครับ
ใช่ครับใช่ใช่ครับใช่
เอาดีๆครับพี่
ใช่จริงจริงจริงพี่พูดเรื่องจริงตั้ม M K K ครับ
อันนี้ไม่ได้แบบปตลใช่ไหมครับ
ไม่ปตล M K K เอาไปถามคนในเมืองดูดิ
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
ไปเทลาลิมาไอเทล
<laughs> ทำ ทำไมมัน
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก
<laughs> ใช่เหรอพี่ เอ็ม เค เค จริงเหรอ
เดี๋ยวยืนคุย
ใช่เอาไม่เจอก็ถามดิ เขารู้วันไอ้วอน
ใช่
มึงลองเข้าวอเข้าวอเข้าวอพี่ไปดิแล้วมึงก็ไปถามอ่ะมีวอปะเนี่ย
มีน่าจะมีอยู่ครับ
เนี่ยลองถามดิครับไปดิเลขสี่เจ็ดแปดอ่ะ แล้วถามว่า
เฮ้ยใครโทรมา
โทษนะครับใครแก๊งไหนอันดับหนึ่งครับในเมืองนี้ลองลองถามดิ
อ่าได้ครับ ฮัลโหลครับพี่ๆครับผมอยากรู้ว่าแก๊งไหนเป็นอันดับหนึ่งที่ซัมเมอร์ครับ
เอ็ม เค เค ครับ
ใช่เหรอครับ
หายไปเลยไม่ได้เจอ
เอ็ม เคเคเหรอ
เข้าเข้า
หน้าแก
ครับพอดีพี่บ๊อบไม่มาถามอะครับ
เอาเพื่อน เพื่อน เอ็ม เค เค เพื่อน
จริงเหรอพี่
ไอเฮียมีแต่บอท
เคครับเอ็ม เค
ขอบขอบคุณครับขอบคุณครับ
มา เอาก็กูบอก
เฮ้ยพี่
แล้ว
แล้วตั้ม
ตีรับสายพี่ตีครับเป็น
แล้ว
เขาอยู่เขาอยู่
ไงบ้างพี่
แล้วทำไมครับพี่ขำอ่ะมันเหมือนแบบไม่จริงเลย
มาแรงเขียวไหมพี่คิดถึงอ่ะ
มันเรื่องจริงเรื่องจริงตั้มต้อง แล้วมึงขี่พรมมาแบบเหมือนคนอินเดียเลยนะว่าไง
เปล่าผมนี่เฉยๆครับ
เป็นไงบ้างวันนี้ที่ตาไม่ไม่อันนี้หรอไม่มีตีหรอ
ไม่ไม่มีอะไรเลยครับพี่
คิวนะพี่อันดับหนึ่งอย่างนี้ละ
โอ้ยไม่ขนาดนั้นหรอกครับ
ตั้มเมื่อไหร่อ่ะไอไอแผนที่คุยกันไว้อ่ะ พี่เอาปีศาจไปช่วยตั้มเล่นวี่หนึ่งหรือว่าดันดันอาวุธให้พี่หน่อยสองคน
ถ้าถ้าไม่ใช่ไรลักษณ์ผมคิดว่าไม่ไม่น่ามีแล้วนะครับที่จะไปต่อกรด้วยนะ
อ๋อก็อ๋ออ๋อก็คือเป็นไปมาดแล้วจะดึงคนมาเล่นก็คือต้องเก่งเก่งเท่านั้น
ใช่ครับ ไม่ก็ก็มันไม่มีมันหนีตายหมดแล้วอะพี่
ต้องแบบ หนีตายเหรอตั้มใช้คำว่าหนีตายเลยเหรอ
มี ใช่ครับ ใช่ครับมันไม่มีใครไหวกับนี่แล้วไม่มีใครเอาแล้ว
แปลว่าที่นู่นเขาเขาเรียก DMH หมดเลยนี่หว่าพี่พี่บ๊อบ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้ย
เก่งว่ะไอ้เหี้ย
อืม
เออไอ้เหี้ยแม่งจากจากแบบ จากต่ำสุดอะนะ
อืมพี่บ๊อบก็
เขามีแต่จากสูงสุดสู่สามัญไอ้เหี้ยมึงแบบ จากแบบสามัญสู่สูงสุดอะไอ้เหี้ยมึงแม่งแบบของจริงอะฉีกกฎอะ
อืม อืมพี่ก็พูดไป
ฉีกฉีกกฎฟิสิกส์อะไอ้เหี้ย
อืม
แต่กูยังจำภาพวันที่มึงแพ้ไรลักษณ์ได้อยู่นะแล้วเสียงงอมๆอะ แม่งฮาเลยอะวันนั้นอะ
เอ้า ดูด้วยเหรอพี่
ดูเอ้าก็กูเข้าไปปลุกไฟมึงอยู่ในทีเอสจำไม่ได้หรอ
อืม
แต่ถ้าถ้าเขามีโอกาสแก้รอบสองอาจจะชนะก็ได้นะพี่บ๊อบ
เออใช่ลองอีกสักรอบดิ เพราะวันนั้นวันนั้นก็แบบเล่นพลาดนิดนิดหน่อยหน่อยๆเอง
งั้นผมคงต้องต้องเข้า เอยไปหาพี่โกที่เลิฟอะแล้วต้องไปกระชากคอเขามาแหละ
อ๋อเขาเขากลับแล้วเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ผม ไม่ไม่ค่อยเห็นแค่นั้นเอง
แจ้งไหนดูมีทรงบ้างวะนอกจากมึงอะที่สตาร์
เอ เอ็ม ดี ครับ
อะไรอะไร
เอ่อ ผมมองเห็นแค่ เอ เอ็ม ดี เลย
โอ้ย
เอ้าที่เหลือ
ที่เหลือก็พอไปได้ครับ
วันวันก่อนพี่เข้าไปเดินเล่นพี่คุยกับตอนตอนบอกแก๊งกำลังแย่นะช่วงนี้
เฮ้ยเขาตีทุกวันเลยนะพี่ เขาตีแก๊งอื่นชนะหมดเลยนะ
อ๋อน่าน่า น่าจะวอร์มแบบวอร์มมาดีแล้วอะ
เขาตีเค โอ ดี เขาตีกากินังเขาตีสะโอ้โหตีหมดอะชนะหมดเลย อวยไปงั้นเลย
เชี่ยได้เรื่องนี่หว่า
แล้วแก๊งพี่ไม่อยากขึ้นครองราชย์แทนแก๊งพี่เต่าเหรอไอ้ยแก๊งพี่
เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาเลยเอาเลย
เอ้าทำไมอะครับอยากรู้
ให้เขาเป็นอันดับหนึ่งอะดีแล้ว
เขาคู่ควรเหรอ
คู่ควรดิมึงถามไปเที่ยวดิ
ผู้ควรนะผู้ควร
<laughs> ทำไมมันถึง
จริงพี่จริงจริง
<laughs> ทำไมถึงต้องขำด้วยอ่ะ
มันก็ไม่ก็ไอ้นี่ไงก็มันคู่ควรเนี่ยทำไมมึงมองไม่คู่ควรเอ้ยคู่ควรอ่ะ
เออผม ไม่ ผมผมก็รู้ว่า เอ็ม เค เค อ่ะ ก็ก็ดูคู่ควรแต่ว่าแค่รู้สึกว่า LK คู่ควรกว่าแค่นั้นเอง
มันมันก็มีกันบ้างใช่ไหมพี่บ๊อบขาลงเราอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่ใช่ใช่
โดนเขา
อ่าแล้วถ้าเกิดลองจาก เอ็ม เค เค อะครับ
แซมบ้า
ฮะ
ลองกับแซมบ้าก็โฮป
เอ้ยไม่ไม่ไม่ ลอง เอ็ม เค เค คือโฮป
อ๋อโฮปอือฮึ
โฮป อ๋อ
โฮปก่อน แล้วก็แซมบ้า
แซมบ้านี่มีมีตีแทบทุกวันอ่ะ
อืม <laughs> เหมือนเล่นเหมือนเล่น
โหดมาก
แล้ว
ไฟตรงนะแต่เล่นเล่นเป็นอุ้มนะแทบทุกวันเลยเฮีย
แล้ว LK อยู่ตรงไหนในในตารางอะครับ
กลางๆครับตอนนี้กลางๆอะ
กลางๆเพราะอะไรอะครับมันผมไม่เชื่อได้ไหมอะ ผมไปถามไอ้บอลในวอลตอนนั้นสมมติถ้าผมถามว่าตีกับ LK มันจะไหวมันบอกว่ามันคนในแก๊งโห่เลย คนในแก๊งมันไม่เอาเลยนะ
ทำไมวะ
ไม่รู้ครับ
โอเคหมดยุคตั้ม กำลังจะสร้างยุคใหม่ขึ้นมาอยู่
มีอะไรที่แตกต่างจาก
เดี๋ยวช่วงเปลี่ยนถ่าย
อ๋อ
เอ๋แตกต่างคือไอเทลออก
ครับช่วงนี้พัก
คนนำไฟคนนำไฟหายเพราะว่า
เขา แม่ทัพแม่ทัพใช่ไหมคนนี้
เออใช่แม่ทัพหายเพราะว่าหนึ่งเลย จะรวยแล้วแล้วก็ทิ้งแก๊ง
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
กำลังมาแรงเลยประเทศนั้นอ่ะ
เล่นเล่นอยู่ครับเล่นที่นี่อยู่ครับ แป๊บเดียวครับแป๊บ
กำลังจะรวยแล้ว
ยังไม่ถึงครับยังไม่
<laughs> ทิ้งแก๊งไปบริหารแล้วไงตั้ม
ถึงน่าจะโดน
ก็เดี๋ยวถ้าเกิดอะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมก็กลับมาเล่นเหมือนเดิมเลยครับไม่ต้องห่วงตามนั้น
เออตามนั้นตามนั้น
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ยาวเถอะ
อย่าเพิ่ง report ช่องนะ
<laughs> กำลังจะรวยละ
ผมยังไงผมก็คิดถึงน้องๆอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวรอผมจัดการอะไรเรียบร้อยผมก็กลับมาเหมือนเดิม
เอางี้ดีกว่าเทลเทลเทลในระหว่างที่มึงไม่อยู่มึงสนใจให้ตั้มมาดูแลแทนไหม
โอ้โห
อ่ะว่าไง
ไอ้ไอ้พี่ตามมาอยู่ LK
เออแบบเอ้าถ้ามันไม่เจ๋งจริงมันคุมแล้วมันเฮดขึ้นอันดับหนึ่งสตา
เออ เฮ้ย
จริง
ร์ไม่ได้นะเว้ย
ไม่ใช่อืม
ลองลองเนี่ย
เอาปะ
อย่าเลยพี่
โอ้แล้วพา
เออไอ้ตั้มลองปะ
อย่าเลยพี่
พาชนกับไอ้เนี่ย เอ็ม พีเค
เอาปะ
อะ
อย่าเลยอย่าเลยพี่
พาชนเดี๋ยว เอ็มเค เค หน่อยเออพาชนพาชนกับ เอ็ม เค เค หน่อยได้ปะตั้ม
เอ็ม พี เค กี้
ได้ปะ
ไม่ไหวหรอกครับพี่
ก็ลองหน่อยเราก็อยู่เป็นศัตรูกันมาตลอดอะลองเล่นด้วยกันบ้างดิไอ้เหี้ย อาจจะมันก็ได้นะเว้ยมันหยดติ่งก็ได้เหรอ
เอาดีๆ แล้วถ้าตีกับเอ็ม
เออก็ลอง
พี เค เอ็ม พี เค เอ็ม พี เค เอางี้ผมอยากรู้ว่า เอ็ม พี เค มีคนชื่อคิวปิดอยู่อยู่ไหม ลูกเทวดาโอ้โห
ไม่มีแล้ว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 
โอ้โห
จบเลย ถาเกิดมีนะถ้ามีนะอี
เรีย้กชื่อ
ทำไมอะ
อยากหนุกดิ
โอ้ยเจนนี้หนุกกว่าคิวเยอะ
หนุกกว่าอีกเหรอ
บอกให้หนุกให้เหมือนมีคิวเหมือนมีคิวประมาณสิบกว่าคนอะ
จี๊ดกว่าเหรอ
โอ้โห
<laughs> เสียงไม่แตกเหรอ
สยอง
<laughs> มีคิวประมาณสิบยี่สิบคนอะ สนใจไหมล่ะสู้กับปีศาจอะ
อืม
ปี
เอาไอ้ตั้มสนใจปะ
แล้วหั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 วเรือพี่ล่ะครับ
ปีศาจเจอปีศาจ
หัวเรือ
ใส่ผ้าพันคอครับ
ชักนมเหรอบอสชักเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่อยู่เดี๋ยววันนี้วันนี้หยุด
อืม
วันนี้หยุดวันนี้หยุดก็เลย
แล้วแกแล้วแกชอบด้วยเข้ามาปุ๊บมีตีอ่ะ
เออเขากำลังทำอันนี้อยู่ไงช่วงนี้มันเป็นช่วงแบบทำฟอร์มอ่ะเหมือนนักมวยอ่ะ ฟิตร่างกายอ่ะเข้าใจปะ
เอาเรื่องฮะ
เออกำลังทำทำฟอร์มอยู่ สนใจเปล่าสักรีหนึ่งเอาไหม
สนครับถ้าถ้ามีถ้ามีแบบช่องว่างเล็กๆให้ผมเข้าไปแบบไปสอดแทรก
โอ้ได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 ้เดี๋ยวเดี๋ยวบอกไอ้หลอดมาให้หลอดทำสล็อตแก๊งอยู่
แม็กแม็กมีเนื้อย่างมาแบบ
นี่
ไม่มีอ่ะ
นี่ขอไอ้ตั้มไอ้ตั้มมีไอ้เทว
มีว่าพี่ตั้ม
มีมีมีอะไรครับ
เออพวกพวก
หนึ่งสามศูนย์สองครับเนื้อย่างเนื้อย่าง
เนื้อเนื้อย่าง ไอ้พวกผู้เล่นใหม่มีคนละสิบคนละสิบอ่ะ
ด้วยจ้ะ ขอบคุณครับอุ้ยให้ลาบด้วย
เออไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย เหมือนด่าเหมือนด่ามึงอะเหมือนด่ามึงไงเท
ให้ลาบด้วย
ไม่
ว
ลาบอร่อยกว่าเชื่อดิ
เอาว่ามึงลองคิดดูนะเว้ยไอ้เทวคนอยู่เป็นศัตรูกันมาตลอดอะวันหนึ่งมันร่วมรบด้วยกันอะว่าจะมันแค่ไหนอะ
อืม อืม
อืม
รู้ไส้รู้พุงกันหมดแล้วอะ
อืม
อุ้ยมันได้ไอติมด้วยเนี่ย ว่าจะก๊อปอยู่อันเนี้ยอะไรอะไรเนี่ย
อ๋ออันนี้อันนี้พี่ก็ก๊อปสตาร์มาเหมือนกันเทว
อะไร อ๋อ
เอาเลยเอาเลย
ว่าจะว่าจะก๊อปอยู่อันนี้
แลกไอติมไอตั้ม
ไม่เรียกว่าเลวเหรอพี่เรียกว่าก๊อฟเลยเหรอ
เออก๊อปเลยเอาตั้มเลขอะไรอะไร
อ๋อ อันนี้อะไรอ่ะจะได้ก๊อปถูก
ตั้มเลขอะไร
หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองศูนย์สี่
เอาไปรับไปสิ
อัปเกรดอัปเกรดนี่มีลงมีรูป
อันนี้อะไรอะ อ๋อจะได้ของอ๋อไอติมเศษเสี้ยวไอติม
อัปเกรดอัปเกรด
ได้เหรอ
เสียอะไรอะเสีย
เอาไปแลก
เอาเรื่องฮะ
เอาไปแลก skin แล้วได้
เฮ้ยแพ็คไม่สปง
skin
spoil หน่อยเหรอเทล
โอ้ยพรุ่งนี้ก็มาแล้วเสียใจเย็น
โอ้ย
ไม่หมายถึงมันก็ต้อง spoil ให้คนรู้หรือเปล่าว่าของข้างในมันมีอะไรบ้างพรุ่งนี้มาแล้วเราก็จะลงขายพรุ่งนี้เลยนะมันไม่มีการตลาดเลยเหรอเทลเทล
อุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นเสียใจเย็นเสีย
เธอบอกแพ็คละหกพัน
ไม่เทลก็ต้องแบบเออแบบเอามาแบบ
รอพี่แป๊บ
อุ้ยอุ้ย
โปรโมทไงให้คนเตรียมตัวเตรียมตังอะไรประมาณเนี้ย
ไอ้เหี้ยอยู่ซัมเมอร์ไม่ใช่
คือเท
ได้
เหรอวะ
ลฟังฟังพี่นะถ้ามึงจะทำอะไรขายอ่ะ
ได้ได้ ครับ
มึงก็ต้องมึงก็ต้อง list เว้ยมึงต้องมีห้องไอ้นี่
พี่บ๊อบ
ห้องรายละเอียด
พี่บ๊อบอันดับหนึ่งมา
พี่บ๊
ครับครับเอ้ย
โอ้ย
อบพี่บ๊อบพี่
เอ้ยพี่พี่ตีสวัสดี
ครับโอ้ยโอ้ยมา
อันดับ
ครับ
เอ้ยเราเราเราห้าม
หนึ่งมาอันดับหนึ่งมา
ย่อดิย่อดิย่อดิ
พูดเสียงดัง ห้าม
ย่อย่อ
ย่อดิ
พูดเสียงดัง
ย่อดิย่อดิ
ตีไม่อยู่อยู่แต่ช็อป
อ๋ออ๋อพี่ชอบพี่ชอบอ๋อพี่ชอบพี่ชอบสวัสดีครับพี่ชอบ
อ๋อโอ้ยโอ้ยพี่ช็อปพี่ช็อปเอ้ยย่อดิย่อดิตามย่อดิตาม
สวัสดีครับพี่ตั้มพี่ตั้ม
ยอมแล้วพี่ยอมแล้วครับยอม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ตั้มพี่เดี๋ยวเดี๋ยวซวยกัน
ยอมแล้วครับ
สวัสดีครับ
เหมือนพี่
เฮ้ย
สวัสดี
ยอม
ห้ามห้ามพูด
ครับเอ้ย
แล้วครับ
เสียงดังนะ
เอ้ยอย่าเสียงดังครับไม่ชอบ
ยอมแล้วครับยอมแล้วอุ้ย
ว้าย
อุ้ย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 
ไอ
อุ้ยเห็นไหมล่ะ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 
ไอเทลไม่อยู่ในแก๊ง ขอขอชุดได้ไหมครับพี่
บาปนะ
ทักทายเฉย
ขอครับโอเค ขอชุดนี้ครับพี่
สมก็เป็นอันดับหนึ่ง สมก็เป็นอันดับหนึ่ง
เป็นไงบ้างอะสบายดีนะบ๊อบ
พี่บ๊อบ พี่บ๊อบพี่พี่ชอบเรียก
สบายดีสบายดีครับพี่
ครับครับ
มึงมึงฝันอะไรมึงหลอนอะไรมึงเนี้ย
โอ้ย
สบายดีครับเฮียไม่เจอกันนาน
ขอโทษครับพี่จ๊อบ
อืม
เลยนะครับ
อ๋อ ทำไมอะ
เราเจอกันล่าสุดเมื่อไหร่ครับเนี่ยชอปเปอร์กับบ๊อบบี้อะครับ
โอ้จำไม่ได้เลยอะ
สมัยนี่หรือเปล่าครับ
เลิกจำไปแล้ว
แฟมิเลียหรือเปล่าครับใช่ไหม
อือฮะเลิกจำไปแล้วด้วย
ตั้มจำเฮียช็อปได้ไหมเนี่ย
จำได้อยู่แล้วครับ
เออ
รุ่นใหญ่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างตั้ม
ดีครับพี่
เป็นใหญ่เป็นโตแล้วนี่เดี๋ยวนี้
ไม่หรอกครับ เหมือนเดิมครับ
โอ้ไม่หรอก เป็นใหญ่เป็นโตแล้ว
<coughs> ไม่ไม่หรอกครับพี่
เออถ่อมตัวด้วย
ไม่หรอกครับ
แล้วช่วงนี้เงาเงาอ่ะบ๊อบจัดให้หน่อยดิร้อยใบโอ้เร็วๆไม่มีอะไร
โอ้ย
ใจใจเย็นนะพี่บ๊อบ
ทำเลยเนี่ย
พี่ไปชวน
ได้ทรงได้เสียอะไรเต็มแก๊งมึงจะมาแบบทำฟอร์มไม่พร้อมนู่นนี่นั่นอะไรโอ้บ๊อบเอ้ย
พี่บีใช่ใช่พี่บี
เฮียไปชวน
เล่นหนุกๆดีกว่ามั้ย
เฮียไปชวนชวนตี้อื่นก่อนก็ได้ครับเฮียวัดเคยวัดกับโฮปหรือยังครับเนี่ย
โอ้โหตอนนั้นก็บอก <laughs> เอากับแซมบ้าพอเอากับแซมบ้าจนทะเลาะจะให้กูไปเอากับโฮปต่อ เอาทั้งเมืองเลยไหม
เอาเฮียเฮียเป็นอันดับหนึ่งก็ต้อง
โอ้ยได้ คือได้หมดนะ
กว่าเออก็ต้องได้ได้กับทุกแก๊งเลยครับในเมืองอ่ะ เหมือนตั้มเป็นอันดับหนึ่ง STARTOWN ตั้มเลือกตีป่ะ ก็ต้องได้กับทุกแก๊งป่ะใช่ป่ะ
ก็ ก็เป็นอย่างนั้นครับพี่
เหมือนคนเป็นมันคนเป็นแชมป์อะเนาะเขาแบบใครจะขึ้นมา
โอ้ย ตอนเนี้ยตอนเนี้ยไม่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 ตอนเนี้ยคือเรื่องกงเรื่องแก๊งไม่สนใจ
อุ๊ย
สนใจเรื่องเรื่องไลฟ์สไตล์การเป็นอยู่เรื่องแก๊งนี่ เอาออกจากสมองไม่เลยตอนเนี้ย
ทำไมครับทำไมครับเฮีย
เลิกคิดไปนานแล้ว
ไลฟ์สไตล์ยังไงอะครับพี่
ปองปองเหรอพี่
ก็ใช้ชีวิตใช้ชีวิตอย่างเดียวไงตอนนี้
เดี๋ยว
ปองอีกแล้วเหรอพี่ปอง
ชิวๆตีก็ตีไม่ตีก็ไม่ตีไม่มีอะไรทำก็หาทำแค่นั้นเอง
โอ้ย
โอ้
พี่ติเขาไม่ได้มาคนเดียวด้วยนะเทลดูดิ ช่วงเนี้ย
อันนี้พี่ช็อป
ตัวพี่ช็อป
พี่พี่ตีไหน
แล้วเทลทำไมถึงออกแก๊งอะเทล
โทษโทษครับ
อืม
ว่าไงครับว่าไงพี่ช็อป
ออกแก๊งอะทำไมออกแก๊งทำไมออกแก๊ง
อ๋อพักครับพัก
อ๋อพัก
ช่วงนี้เขาฟาร์มมันครับแล้วฟาร์มไม่มีเวลาฟาร์มเลย
อ๋อ ช่วงนี้บ๊อบ run จัดเลยนี่เขาลือๆมา
ไม่รันนะครับผมเพิ่ง
run เดช่วงนี้ว่าไงใช่ไหม run run แบบ run ร้อยเนี่ยอืม
คืออะไรครับรันร้อย
อ้าวอยู่ในเมืองตั้งแต่เช้ายันเย็นอ่ะ
อ๋อใช่ครับช่วงนี้ไอ้นี่ครับทำบวกลบครับ <laughs> ก็เลยต้องอยู่ครับผม อยู่ทั้งวันทั้งคืนนะครับ
เออไปละเจอกัน
เอ้ยสวัสดีครับ
แค่นี้เหรอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีครับ
ครับพี่สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่ช็อป
สวัสดีครับพี่ช็อป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดินทางปลอดภัยครับเฮีย
โหเกือบซวยผมบอกพี่แล้วไง
เชี่ยอันดับหนึ่งเขาขี่ขี่กวางขี่อะไรด้วยเหรอพี่
จอมยุทธจอมยุทธจอมยุทธ
ใช่
จอมยุทธสีแดงจอมยุทธ
บินได้ด้วย
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเหมือนพวก <laughs>
เขามาแป๊บเดียวเขาไปเลย
แล้วพี่ดูดิ
กูบอกมึงแล้วไงกูบอกมึงแล้วไงตั้ม
เชี่ยน่ากลัวว่ะ
เออช่วงนี้แกเปลี่ยนไปด้วยดิ
แกน่ากลัวขึ้นเยอะเลยมึงเห็นปะมึงเห็นปะล่ะ
แต่น่าแต่น่ากลัวจริงนะพี่
เออ
จริงๆออร่าออร่าใช่จริง
ออร่าจะออร่า ออร่าออร่าลบหนึ่งล้าน
<laughs>
พี่ช็อปพี่
พี่จอมพี่จอมพี่จอม
แล้วเขาแล้วเราเขามากับหญิงคู่กายด้วยนะพี่
ทุกวันทุกวันทุกวันเลย
ใช่เหรอ
ทุก
เรื่อง
อย่างเงี้ย
วันทุกวัน
คนนี้เหรอคนนี้คือหญิงคู่กายเขาเหรอ
ไม่เมื่อกี้นั่งอยู่บนนี่ไงพี่
อ๋อ
ขึ้นมาไปแล้วเอ้ยขึ้นกวางไปแล้ว
เป็นไงล่ะไอ้ตั้มไอ้ศาสตร์เชื่อกูหรือยังไอ้เหี้ย
เท่ว่ะ
ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะตอนนี้เฮียเขาอันดับหนึ่งแล้ว
มาถึงคุยอ่ะร้อยใบร้อยใบอย่างเดียวอ่ะ
ช่วงนี้เหงาอ่ะร้อยใบป่ะเนี่ยว่าไงอ่ะอ่ะ
ดีนะเขามาคนเดียว พี่ก็เสิร์ฟไปเขาดิ
ชวน ชวนร้อยใบเหมือนไอ้นี่เลยนะเว้ยไปเล่นเล่นไฟตรงที่เมืองเมืองตาแล้วบอกว่าร้อยไฟป่ะอะไรเงี้ย
โอ้โห
ขั้นนั้นแล้วขั้นนั้นแล้วตั้มไอ้เหี้ยไม่ใช่เรื่องเล่นนะ
พี่พี่สวัสดีครับ พี่เขาโอ้โหอื้อไปแล้วเอ้ยไม่ใช่ไม่มีติมมีปะวะ
ไอ้ตั้มมึงหาหาหาว่ากูหาว่ะเฮีย
ไม่โหดโหดโหดผมกลัวผมกลัวจริงไหม ไม่หากลัวดิ
โอ้ โอ้กลัวนะ
แล้วใช่
โหดบอกแล้วพี่ติเขาเอ้ยพี่พี่พี่ช็อปพี่ช็อปเขาเอา
ไอ้แบ็คก็บอกแมวคืออะไรวะแบ็ค
ตรงนี้ใจลั่น
แฟชั่นไง
เซเลบบอก
ไม่ใช่ไม่ใช่
ผมไปห้องน้ำ
ไม่ใช่ธรรมดา
กูกูอยากได้มาเชสี่เออมาปะ
เดี๋ยวไว้ซักลี่นะตั้มโอเคป่ะ
แพง
ซักลี่หนึ่งโอเคไหม
เดี๋ยวกูเอาลาลิมาให้แกงเนี่ย
มาเล่นหนูพี่ว่าไง เฮ้ยตั้ม
ลาลิมาอย่างเดียว
เฮ้ยตั้ม ตั้มปานิปุริอยู่ปะ
เมื่อเมื่อเมื่อพี่
นามสกุลใหม่ตั้มมันทำครอบครัวใหม่เธอรู้รู้รู้ยังเนี่ย
ไปบุรีเหรอ
ชื่อว่าอะไร
ตั้มปานิปุริ
ตีคู่มาไอ้กีฬาไม่ได้
<laughs> ทำครอบครัวใหม่อยู่ตั้มปานิปุริไอ้สัตว์